วันนี้เนี่ยผมกับพี่หญิงเนี่ยได้นำน้ำมาให้ท่านนะตามที่ท่านเนี่ยได้ขอมานะครับท่านบาใช่ไหม ไม่เคยเจอเลยเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอนะ
อืมครั้งแรกเลยนะที่เราได้เจอ
ใช่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เจอปกติจะเจอแค่นางชบา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดาChannelเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็ได้มากับพี่หญิงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยเราก็มาหาต้นไทรยักษ์นะครับผม ซึ่งพี่หญิงเนี่ยฝันไม่ดีนะครับผม ไม่รู้ว่าพี่หญิงเนี่ย <coughs> พี่หญิงเนี่ยบอกว่า ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรหรือเปล่านะ แต่เขาฝันพี่หญิงเนี่ย พี่หญิงบอกว่าพี่หญิงฝันถึงผู้ชายคนหนึ่งนะ อยู่ในต้นไทรใหญ่นะครับผมอยู่ๆก็ออกมาแล้วก็ มาให้พี่หญิงเนี่ยไปหาแล้วก็นำน้ำเปล่าเนี่ยไปถวายด้วยนะครับผม ก็วันนี้พี่หญิงขอให้ผมเนี่ยมาเป็นเพื่อนนะครับผมนี่มากันสองคนเลยนะ แต่ว่าในฝันพี่หญิงเนี่ยพี่หญิงเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นไม่ชัดนะครับผม พี่หญิงก็รู้สึกว่า ฝันแบบนี้มันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะพี่หญิงก็เลยนำน้ำเปล่ามาด้วยนะแล้วก็
ค่ะ
มาหา ต้นไทร ในวันนี้เลยนะครับผมพี่หญิงพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไปเดี๋ยวเรารีบไปหาต้นไทรต้นนั้นเลยนะครับผม บรรยากาศดีมากครับพี่ๆก็ต้นไทร ขนาดอายุมีขนาด100 ปีนะ แต่เราเนี่ยชอบเรียกกันให้ชินปากนะก็คือเรียกแม่นางตะเคียนแม่นางตะเคียนเพราะเห็น ผู้หญิงเนี่ยออกมา3 คนเลยนะในต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะก็เลยเรียกเป็นนางตะเคียนนะ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าตามหลักความเชื่อนะเป็นต้นไทรยักษ์นะก็อาจจะเรียกเป็นนางไม้ก็ได้นะ ไม่ใช่ ต้นนางตะเคียนนะท่านต้นนางตะเคียนก็จะอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่ๆเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นนางตะเคียนนะ แต่ก็เป็นความเชื่อ ก็เป็นความคิดผิดๆที่เราคิดผิดกันด้วยนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่ามันน่าแปลกใจตรงที่ว่าพี่หญิงฝันว่านะเมื่อคืนอ่ะ ฝัน
ฝันว่าเขาให้เอาน้ำไปถวายให้ค่ะ
ใช่ก็เป็นผู้ชายเนาะปกติอ่ะพี่หญิงก็ถ้าจะฝันก็จะฝันเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าต้นไทรต้นนั้นที่เราไปเนี่ยก็จะมีแต่ผู้หญิงออกมาต้อนรับเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีตัวที่แบบตัวดูคน ก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อนางจำปีหรือเปล่าที่ดุๆเนาะ
ค่ะ
ที่ใส่เสื้อสีขาวอ่ะนางจะดุนะพี่ๆไปเราไปกันด้านในเลย ไปด้วยกัน ก็มันน่าแปลกใจก็ตรงนี้นะเพราะว่าอยู่ก็ฝันถึงผู้ชายออกมาจากต้นไทรใหญ่ตรงนั้นนะครับผม ไป โอ้ย อากาศดีมากพี่หญิง นะครับ ไปพี่ เหมือนมีเสียงคนคุยกันเลยนะคะผม ไม่รู้ในกล้องจับเสียงได้หรือเปล่านะหรือว่าหูผมยากไปเองนะ พี่หญิง ช้อนมาใช่ไหมเนี่ยมา จับมาเนี่ยมา ไป
ทางนี้นะ
พี่หญิง
เจอน้องหมาด้วยค่ะ
เจอน้องหมาด้วยหมาใครอะ โอ้โอ้โอ้มานี่เร็ว โอ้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 มาเร็ว เหมือนเป็นหลังอันด้วยนะพี่ วิ่งออกมาจากตรงนู้นเลย เฮ้ย พี่หญิง
ค่ะ
กระต๊อบตรงนั้นที่มีสองพี่น้องมาอยู่ถล่มไปแล้วอะ
ถล่มไปแล้วค่ะ
ใช่ เพิ่งเจอนะ เพิ่งสังเกตผมว่าผมอ่ะเพิ่งสังเกตนะ ว่ามันพังไปแล้วนะครับ ไป มาพี่หญิง ตอนนี้พี่หญิงรู้สึกแปลกๆนะครับผม เพราะว่า อยู่ๆก็ฝันถึงผู้ชายคนนั้นนะ มาพี่หญิงไม่ต้องกลัว มากับผมนี่มา ไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วก็ทำตามที่เขาบอกเขา ไม่งั้นเขาจะไม่เข้าฝันเราแบบนั้นนะแล้วก็เอาน้ำมาถวายเขาแค่นั้นแหละ เบ็ดเต็มต้นเลยนะครับผม ก็ ขนลุกทุกครั้งที่มา พี่มาตรงนี้กัน วันนี้ผมมาถ่ายคลิปนะผมไม่ได้มา ลบหลู่แต่อย่างใดนะครับผม มองไปมองมามันเหมือน ที่เขา เป็นน้ำใส่น้ำแบบ ใส่น้ำร่อนแร่อะไรประมาณนี้พี่ นี่นะแต่น้ำตรงเนี้ยเริ่มแห้งไปทีละนิดทีละนิดนะ นี่นะ มีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลย พี่หญิง พี่อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเอากระเป๋าผม ผมจะไปสำรวจน้ำตรงนั้นนะ แต่ว่าตรงนี้ยังพอมีน้ำอยู่บ้างนะพี่ เหมือนสมัยก่อนเป็นที่ร่อนแร่เลยนะ เพราะก้อนหินจะทับถมกันเยอะมาก อุ้ย แปลกมากพี่ตรงนี้มีน้ำนะ นี่ยังพอมีสายน้ำไหลลงมาตรงนี้นะ แต่จุดตรงนั้นคือแห้งไปแล้วนะนู่น โอ้ย ตรงนี้น้ำยังไหลอยู่นะ มีลูกมะกอกด้วยอ่ะ ลูกขนาดใหญ่เลยนะพี่ พี่หญิง พี่หญิง พี่ยังอยู่นะ เสียงใครไม่รู้นะอยู่ๆเสียงมันเยอะนะพี่ เสียงเหมือนคนนะพี่หญิงคุยกับใครอะ ได้ยินเสียงคนไหม
ได้ยินค่ะ
ผมได้ยินเสียงเหมือนพี่หญิงคุยกับใครไม่รู้นะ โอ้ยมีมะกอกตรงนี้ด้วย โอ้ลูกสวยมาก เราจะไม่เก็บไปนะ น้ำตรงนี้แห้งหมดนะพี่ ก็พี่จำปลา ที่เคยอยู่ตรงนี้ได้ไหม ผมเนี่ยได้นำไปปล่อยนะ เพราะว่าพี่ๆบอกว่าถ้าเราปล่อยปลาตรงนี้นะก็เหมือนว่า เราต่อชีวิตเราด้วยนะ ผมก็ได้นำปลาที่เหลือเนี่ยไปปล่อยที่บ่อน้ำของพี่ตั๊กเนี่ยนะครับผม แห้งหมดแล้วอะ เฮ้ย ตกใจ อะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้นะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาพี่หญิงก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะ นำน้ำเนี่ยถวายนะครับผม
วันนี้เนี่ยผมกับพี่หญิงเนี่ยได้นำน้ำมาให้ท่านนะตามที่ท่านเนี่ยได้ขอมานะครับท่านเนี่ยได้เข้าฝันพี่หญิงมานะพี่หญิงก็ได้นำ ถ้าท่านรับรู้เนี่ยท่านมา รับน้ำแล้วก็ท่านออกมาหาพี่หญิงได้นะวันนี้พี่หญิงมาหาแล้วนะครับ ขนลุกเลยอะพี่หญิง ไม่รู้ท่านเนี่ยได้รับรู้หรือเปล่านะไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยจะออกมาหาหรือเปล่านะเพราะพี่หญิงฝันถึงผู้ชายคนหนึ่งนะคะผมแต่เห็นหน้าไม่ชัดนะ
ในความฝันเนี่ย เหมือนมันเห็นหน้าไม่ชัดอะ
ใช่ใช่เพราะพี่หญิงก็ได้เล่าให้ผมฟังนะ
ใช่ค่ะตอนนั้นเหมือนว่าเขาอะเข้ามาในฝันพี่แล้วก็เขาอะให้พี่อะเอาน้ำมาให้ ประมาณนั้น
แล้วก็แปลกมากนะได้ยินเสียงผู้หญิงผู้ชายคุยกันเนาะตอนที่เราเข้ามาตรงเนี้ยพี่หญิงจำได้ไหม
เขาอะ จำได้ค่ะ
แล้วก็อยู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคุยใครไม่รู้แต่ไม่ใช่พี่หญิงเนาะ
แต่ไม่ใช่พี่นะคะ
ใช่ใช่ มันจะมีอะไรที่ ต้นไทรต้นเนี้ยมันจะมีอะไรที่ผมว่ามันไม่น่ามีแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่าผู้ชายผมพี่ว่าน่าจะมีนะ พี่ว่าน่าจะมีไหม
มีค่ะ
แต่ไม่เคยเจอนะส่วนมากจะเจอนางจำปีจำปานางชบานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นางชบาเป็นคนที่จิตใจดีมากนะคะพี่แต่นางจำปีอ่ะนางจำปาใช่ไหมที่จะเป็นคนที่ดุดุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะนางจำปาจะเป็นคนที่ดุนะ ส่วนนางชบาจะเป็นคนที่หน้าตาสวยแล้วก็เป็นคนใจดีมากเลยนะแล้วก็เรียบร้อยเหมือนเป็นคนใจบุญมากๆนะพี่
เรียบร้อย ค่ะ
ถ้านางไม่ชอบหรือว่าอะไรนางก็จะมาเตือนเราด้วยโดยดีนะ
ค่ะ
ฮะ นะครับผมมาสักพักหนึ่งแล้วครับ พวกเราก็มารอท่านตั้งนานแล้วนะไม่คิดว่า จะได้เจอจริงๆด้วย อันนี้เป็นสามีภรรยากันใช่ไหมครับนางชบา
ไม่ใช่ค่ะใช่
อ๋อเป็นพี่ชายของนางชบาใช่ไหม ไม่เคยเจอเลยเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอนะ
อืมครั้งแรกเลยนะที่เราได้เจอ
ใช่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เจอปกติจะเจอแค่นางชบานางจำปีนางจำปานะ ก็ นางเนี่ยน่าจะ แนะนำให้เราได้รู้จักเนาะว่าเป็นพี่ชายของ นางชบานะ นางชบา พี่ชายเราอยากเจอพี่หญิง
อ๋อพี่ชาย เจ้าอยากเจอเราใช่ไหม
อ๋อ
ทำไมถึงอยากเจอคะ
แบบถูกใจ
อืม ทำไมถึงถูกใจคะ
ข้าชอบเจ้า
อ๋อ
ไปอยู่กับข้าข้างในไหม
ไปอยู่ไม่ได้ค่ะพอดีว่า ท่านกับท่านเรานะคะ อยู่คนละภพกันค่ะไม่สามารถเป็นแฟนกันได้นะคะ เจ้าไปหาแฟนข้างในดีกว่าค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่ายังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้เนาะน้องจินดา
ใช่ก็คืออย่างนี้ครับนางชบา กับท่าน ผมต้องอธิบายว่าเราอยู่คนละภพคนละชาตินะอาจจะมาเจอกันได้
แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
อาจจะถูก ใช่อาจจะถูกใจกันได้แต่ไม่สามารถมา คู่ครอง เป็นคู่ครองกันได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่หญิงเองก็
ค่ะ
อยู่คนละภพแล้วก็พี่หญิงเองก็ตอนนี้ยังไม่อยากมีแฟนครับผม
ยังไม่อยากมีแฟนค่ะตอนนี้คือ
อยากอยู่กับพี่อยากอยู่กับน้องอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
นางชบา เป็นครั้งแรกเลยนะที่นางชบาพามารู้จักนะครับผมแสดงว่าพี่ชายเนี่ยน่าจะถูกใจพี่หญิงมานานแล้วนะแต่แค่ไม่กล้ามาใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าพี่หญิงอ่ะฝันด้วยนะว่าให้ท่านเนี่ยให้นำ
เอาน้ำมาให้
น้ำเนี่ย ใช่พวกเราก็นำน้ำมาให้นะ
ค่ะ
นี่ท่านเอามาได้นานไหมครับ ตกใจมาก ตก
ออกมาได้แป๊บเดียว
อืม
เสียงข้าเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะว่า ข้าอยู่ข้างในมานาน
โอ
อ๋อ
้
ก็คือเขาบอกว่าเสียงเขาอะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเขาอยู่ข้างในมานานใช่ไหมคะน้องจินดาพี่ได้ยินแบบนั้นได้ยินเหมือนกันไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ได้ยินเหมือนกันแต่เสียงเบามากพี่
ไม่ค่อยจะมีหรอกเสียงไม่ค่อยมี
อ๋อ
อ๋อ
ปกติ
มีแบบนี้ด้วยเหรอน้องจินดา
ใช่มีครับผมเพราะเขาอยู่คนละภพคนละชาติคนละภพคนละภูมิกับเรานะอาจจะไม่เหมือนกันจะต้องปรับตัวหน่อย
อืม อืม
แต่นางชบาเนี่ยได้ออกมาบ่อยกว่าแล้วก็ท่านเนี่ยได้ออกมาแค่ครั้งแรก
บ่อย ค่ะ ค่ะ
ปกตินางเนี่ยจะออกมาแต่ด้านนี้นะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ผมเจอนะแต่รอบนี้นางเนี่ยจะออกมาด้านนี้นะ
ค่ะ
ผมก็ตกใจนะ
ค่ะ
ไม่คิดว่านางจะออกมาทางนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้ข้าจะเข้าไปแล้วนะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเจ้าไม่ไปอยู่กับข้าไม่เป็นไร
อ๋อค่ะท่าน ค่ะ
นายเดี๋ยว พวก
พี่หญิง เจอท่านจริงๆไหมนะ
ค่ะท่านเนี่ยหายไปเลยค่ะ
หายไปเลย ปกติอะ เราเจอแค่นางจำปีจำปานะแต่รอบนี้ได้เจอพี่ชัยด้วยนะ
ค่ะ
ก็คือ ท่านอะบอกว่า ท่านอะชอบพี่หญิงอะมานานแล้วแต่ท่านไม่กล้าออกมานะก็รอบนี้นางชบาน่ะมาเป็นเพื่อนนะครับผม ท่านได้กลับเข้าไปแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่า พี่ๆเนี่ยจะได้ยินกันไหมครับที่เราคุยกันนะก็เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆให้นะก็คือท่านเนี่ยถูกใจนาง พี่หญิงเนี่ยมานานแล้วอยากให้พี่หญิงเนี่ยมาเป็นคู่ครองด้วยนะจะชวนพี่หญิงเนี่ยเข้าไปตรงด้านในนะแต่พี่หญิงก็กลับปฏิเสธไปนะว่าอยู่คนละภพคนละชาตินะมันเป็นไปไม่ได้นะส่วนพี่หญิงเองก็ที่พี่หญิงบอกนะว่าอยู่คนละภพคนละชาตินะพี่หญิงอยากใช้ชีวิตใน เมืองมนุษย์นะไม่ได้อยากเข้าไปในข้างในนะเพราะพี่หญิงเองก็อยากอยู่กับครอบครัวนะกับพี่กับน้องมากกว่านะครับผม อยู่แบบนี้มีความสุขนะ ก็ท่านบอกว่าถ้าไปข้างในอ่ะก็จะสุขสบายนะไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นแค่ ภรรยาที่ดีให้นะ ก็คือข้างในก็มีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายนะอยู่แล้วสบายไม่ต้องทำอะไรนะครับผมแต่พี่หญิงเลือกที่จะไม่อยู่ที่นั่นนะครับผมไม่เลือกที่จะไม่ไปกับท่านนะ ไปพี่หญิงเดี๋ยวเรากลับกันนะ
ไปจ้ามันดีจ้าไป
ไป ก็เดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็จะรีบกลับบ้านนะ ไปพี่หญิงเรากลับกันเถอะ